ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับครูก๋อยในรายการ Archery Secret นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับนักกีฬานะครับ ก็คือตัว stabilizer นะครับ stabilizer เนี่ยประโยชน์ ของมันนะครับ มีหลักๆ 3 ประโยชน์ด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือถ่วงเพื่อให้คันนิ่งนะครับ อันที่2นะครับถ่วงเพื่อให้สมดุล กับแรงน้าว นะครับที่มาข้างหลังนะครับ ประโยชน์ที่3นะครับ ก็เป็นประโยชน์ที่สำคัญมากนะครับ ช่วยซับแรงสั่นนะครับ เวลาสายธนูเนี่ยตีออกไป เวลาเราปล่อยสายธนูนะครับ จะมีแรงสั่นนะครับ ลองหลอดตัวนี้ก็จะมาช่วยดูดซับแรงสั่นออกไปนะครับ ทีนี้เนี่ย การจะเลือก ใช้ stabilizer ที่เหมาะสมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของผู้ยิงนะครับ ความสูงของผู้ยิง สัมพันธ์กับน้ำหนักน้าวนะครับ stabilizer เนี่ยมีหลายขนาดความยาวนะครับ 26 นิ้ว 28 นิ้ว 30 นิ้ว หรือยาวไปถึง 34 นิ้วนะครับ หลักการง่ายๆของ stabilizer ก็คือ เราจะมี weight นะครับ ใช้ถ่วงด้านปลายนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มลดได้นะครับตามแต่ละ ตัวแปรที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยากใช้ stabilizer ที่สั้นลงนะครับ เราก็เพิ่มน้ำหนักถ่วงที่หัวเนี่ยมากขึ้นนะครับ ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิด ก้านนี้ยาวขึ้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ weight ถ่วงหนักมากนะครับ เพราะว่าความยาวของมันจะเพิ่มแรงกดอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับนักกีฬานะครับ ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ในขั้นแข่งขันดีเพียงไหนนะครับ นักกีฬาก็อย่าลืมฝึกซ้อมเป็นประจำสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มฝีมือในการยิงนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ ก็ติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับ Archery Secret นะครับ ก็ติดตามในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ